สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ครับผม โอ้ย มาทันวินาที รถวินนะครับ กู้รถเกี่ยว ทีมงานวรพจน์นะครับ เอายินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube เสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์แล้วก็ช่องเพจด้วยครับผม โอ้ อุ้ย <laughs> อ้าวสวัสดีครับพี่ สวัสดีครับ โอ้ ป๊าดพี่น้อง อะไรเนี่ยลุมอะไรเนี่ย ตอบ่
นาลอกค่ะ
นาโลก นาโลก รถจากไหนพี่ อ๋อ นี่เจ้าของรถใช่ไหม เจเจ้าของรถนะครับ มานั่งเฝ้าเลย จมนานยัง
สองวันแล้ว
สองวันแล้ว สองวันก่อนนี้ ทีมงานต้องเร่งวิทน้ำครับผม เพราะว่า กลัวน้ำจะเข้าเครื่องครับ เอารถวินมาจากรัตนบุรีแล้วครับ รถวินทีมงานช่างอุ้ยครับ โอ้โห วรพจน์ตู้ วี พี ด้วย โอ้ ได้อะไรมาพี่ ไดโว่เลยบ่
ได้สตาร์ท
ไดสตาร์ท
เอ้า ได้สตาร์ทเป็นไร
โอ้ยมันจมน้ำเนาะ
มันโดนน้ำ
ช็อตน้ำเลย
เฮ้ยเฮ้ย โอ้ เดี๋ยวจะจม YouTube อ
ของแท้มาแล้วมืดเมื่อกี้
ืม
ยูทูบของปลอมมาเมื่อกี้น่ะ
โอ้โห
ที่ของปลอมน่ะที่ของปลอมอ่ะ
เอ้ย
นี่ของของแท้
บริเวณนี้ในดิน ดินนี่แบบ ยุบเลยครับพี่น้อง โอ้ย เจอของจริงแล้วครับ
นี่นี่คือมุกวะ
ดูครับโคลนอ่ะ ช่างอุ้ยไปทางไหนพี่
ช่างอุ้ยไปขอนแก่นครับ
โอ้ยไม่มาบ่
มาแล้วแกไปอีกคันหนึ่งครับ มีสองคัน
โอ้อันนี้ได้ได้สา คันที่สอง
ครับ
เป็นไงวินรอบแรกเป็นไงพี่ สลิงขาดบ่
สลิงล็อกหน้ารถไม่อยู่ครับสลิงมันเส้นเล็กครับ
อ๋ออันนี้ผูกกับต้นไม้ไว้ด้วยใช่ไหม
ครับ
โชคดีครับมีต้นไม้อยู่ฝั่งนู้นนะครับ โอ้ดีดีดี ไออ๋อดึงตัวแรกเครื่องไม่ติดบ่
ไม่ติดพี่สตาร์ทไม่ติดเลย
โอ้อันเยอะ
ดึงดิบ
อ๋อเครื่องสตาร์ทไม่ติดด้วย
ว่ายมันขยับมาว่ายอ่ะ
สำคัญคือ อ่าเครื่องยนต์ครับ ตอนนี้สตาร์ทไม่ติดนะครับ ไม่แน่ใจว่า น้ำเข้าเครื่องหรือเปล่านะ ทีมงานก็เอาใจช่วยครับ ตอนนี้รถวินนะครับ รถวินก็ตอนนี้ผูกสลิงไว้กับต้นไม้ครับ เพื่อที่จะยึดไว้นะครับ แต่ก็เอาไม่อยู่ครับสลิง สลิงไม่พอ นี่ครับ ใช้สลิงทบกันประมาณ หนึ่งสองสามสี่สี่เส้นครับ ดึงไม่ขึ้นครับผม ได้ได้ได้ถุงน้ำไม่บ่ เดี๋ยวเอาไดใหม่มาครับผม ถ้าสตาร์ทติดมันพอช่วยขึ้นได้ไหมพี่ อืม
ราคามันมันถูกเลยไม่อยากดึง
ฮะ
ถ้าดึงดิบๆมันต้อง อีกราคาหนึ่งครับ
อ๋อ
รถเรามันเสียหายเลยเวลาดึง
เออใช่ใช่
หางเหืองนี่พังหมดเลยต้องรับผิดชอบคนอีก
อ่า เพราะว่า
แกบอกว่าแกโทรไปหาเท่าแก่แกบอกว่ามันสตาร์ทเครื่องติดอยู่ไป
อ๋อตอนตอนก่อนหน้านี้สตาร์ทติดเนาะ
ครับ ครับครับ
อืม
จนเมื่อคืนตอนโทรไปมันสตาร์ทติดพี่
เออ
แล้วที่ช่วงเช้าอ่ะที่ไปพี่พี่แกมาดึงอ่ะที่มันสตาร์ทไม่ติด
เอออ๋อ
เลยแกก็ไม่ได้เตรียมสลิงมาจากบ้านด้วยใหญ่ๆเนาะพี่เนาะ
เออ แต่ว่าสันนิษฐานว่าเป็นกระไดใช่ไหม ตามไป
น่าจะเป็นกับไดครับ
อืม
ไม่โอโต้พังนะมัน โดนน้ำ
อ๋อออโต้พังใช่ใช่ เดี๋ยวเปลี่ยนไดก่อนครับ
ช่วยมือจังไงนี่ ดูเลย
ใน โมแบบนาบัลลิจเลยฮะ
បាទ
วิลเลียนลาวิบัลลิจไหน
ចេះគេបរិងគីវិឡៃណាពងបាននៅលិចទីឡៃគីមកតគីគីវិឡៃណា
อ๋อ
ក៏ដើមវាបានលិចចេះទេបាទវាលិចជូទៅណា
เออ
ទៅនេះវិន
วิน
ជួយ
เออ
វិនមិនយករត់មកវិនវិនដាក់ឈើវិនវិនទៅក៏មេរត់ដំឈើ ប្រកង
อ๋อ เดิมทีมันมันหันไม่ได้ใช่ไหม
បាទ បាទបាទ
อ๋อทีนี้วินให้มันยึดกับต้นไม้นั่น
ប្រកងទាញស្លីង រត់ឈើតែរត់រត់វិននេះគេមកគឺអស់អាដែលយើងវិននឹងលំឈើចេញណា
คลอง อ่า
តែគេទាញ
งานวินช่วงนี้ก็เนาะมีตลอดเลยพี่เนาะ
ก็มีเรื่อยๆครับ
เรื่อยๆเลย
ครับ
นี่ครับทีมงานช่างอุ้ยครับผมทีมงานคุณภาพ คือปกติสามารถบิง ดึงดิบได้เลยไหมพี่ปกติ
ดึงได้
ดึงได้เนาะ
ครับ
แต่ว่ามันก็คืออาจจะ กลัวว่ามันจะมีปัญหากับกับรถวินด้วยนะครับ แล้วก็ราคา <laughs> ราคาก็คือ ต้องต้องมากกว่านี้ใช่ไหม
ครับ
เออ ถ้าถ้าดึงดึงดิบ แหมแมคโครสองร้อยยังดึงมาแล้วครับผม
กัด
ไม่ไม่ยากครับ
กัดโยดอง
พี่ตีเล็กน่าจะไป คนกัน
ไปตามเลยมั้ง ไป
อ๋อ
แถวสุวรรณอีกใช่ไหม
อืมอืม
ด้วยแล้วก็ไปสำโรงทาบด้วยมั้งโทรมาเมื่อกี้
โอ้โห
โทรหาผมเลยผมผมเกือบไปไม่ทันแล้ว
ครับ ครับ
ให้ลูกพี่เขาไป
พอดีไม่รู้ลุงไหนโทรหาผมก็ให้เบอร์พี่ก็ไป
ครับ
ผมแหละแนะนำรถวินพี่อุ้ยมา
ครับ
นะครับ พอดีรู้จักกันกับเจ้าของรถเลยแนะนำเบอร์โทรมาครับ ไม่เป็นไรแถวบ้านเราใกล้ๆกันไปมาหาสู่กันได้ครับไม่ไกลกัน อ่าเดี๋ยวคลิปนี้อ่าเปลี่ยนไดสตาร์ทใหม่ก่อนครับ ต้องมุดนะครับต้องมุดต้องเอาโคลนออก
ทีนี้คือจับไป
ไป
มันจบที่ไหนอ่ะอ่ะมัน เราที่ว่าเรา เราที่เลย เยี่ยม จับกระตอน ไอ้โหนักเลยเลยเลย จับจับ
แงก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 เลย เก็บตู้
ทำไมไม่ขายก็น้อย
กันบอกเฮ้ยยาว
แท็กช่วงล่างนี่จมมิดแล้วครับ
ไม่มีเลยจ้ะ
พี่ไปไหนพี่ ไปไป แจ้งว่าจะเข้าไปแล้ว
อ่ะติดตามครับผมติดตาม การช่วยเหลือเจ้าวรพจน์คันนี้ครับ เห็นใจกันทั้งเจ้าของนาทั้งเจ้าของรถเกี่ยวครับผมไม่มีใครอยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นนะครับ รถวินครับผม นี่ครับลักษณะของรถวินก็จะประมาณนี้เลยครับผม เป็นช่วงล่างรถเกี่ยวข้าวครับ ตัวนี้ ช่วงล่างรถเกี่ยว มีระบบเกียร์ ทด รอบนะครับไม่รู้อะไรบ้างครับผมผมก็มองไม่ออกมัน เป็นช่วงล่างรถเกี่ยวข้าว มีชุดวินโอ้ โอ้โห ทางลำตรงนี้ครับผมแล้วก็จะดึงขึ้นมาครับ ใช้สลิง ทดกันอยู่ที่สี่เส้นครับผม เพื่อที่จะกระจายแรง ในการฉุดนะครับ สลิงนี่ก็อันตรายเหมือนกันนะ เพราะว่ามีรอยแตกรอยร้าวแล้ว <coughs> จะมืดแล้วเด้อ <laughs> คืนนี้ทีมงานช่างอุ้ยนี่นอนนาหรือเปล่า <laughs> ตอนนี้ทีมงาน วินพร้อมแล้วครับ เหลือแต่รถเกียร์ยังไม่พร้อมครับผม เอาคลิปนี้ก็ จบไว้เท่านี้ครับผมติดตามคลิปหน้าครับ เดี๋ยวมาดูคลิปหน้าว่า รถวินจะ เอาขึ้นไหมนะ หลังจากที่เปลี่ยนได สตาร์ทใหม่ครับ เดี๋ยวมาชมนะครับคลิปนี้ครับผม ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ ให้กำลังใจนะครับ ก็ถ้าเป็นรถเราหรือรถใครก็ ไม่มีให้ใครให้อยากเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นนะครับ เพราะว่ามัน จมไปแล้วมันก็ลำบากนะครับในการ ในการลากครับผมเพราะว่าให้แมคโครมาเขาก็ไม่มาครับเพราะว่า อันตรายนะครับผมอ่ะ อ่ะเดี๋ยวติดตามคลิปหน้าครับว่าจะ ดึงขึ้นไหมครับ รถวินทีมงานเสี่ยอุ้ย อ่ะ สนใจก็โทรมาครับผม ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด สี่ สาม สอง เก้า หนึ่ง ศูนย์ครับเสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์ครับผม เดี๋ยวติดต่อรถวินให้ครับผม อ่ะคลิปนี้จะไว้เท่านี้ครับผมติดตามคลิปหน้าครับขอบคุณมากครับ